ตั้งแต่ปีที่แล้วจนต้นปีเราเป็นลูกรักช่องมากละครเราต่อเนื่อง
เขาเรียกว่าหยอดกระปุกมาเยอะหยอดกระปุกมาเยอะครับผม
ยังไงยังไง
มันมีอยู่ช่วงนึงที่ผมถ่ายละครแบบ7 วันอะไรเงี้ยก็คือแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็ แล้วยังไม่ได้ on มันก็เลยมา on ภายในปีนี้ค่อนข้างเยอะ
อืมรู้สึกไงว่าหลายคนแซวว่าเป็นลูกรักเพราะหลายคนบางคนก็อาจจะยังไม่มีหน้าจอออกหน้าจอแต่เรา ที
เรียงมาเลย
อ๋อก็คือคนอื่นเขาละครเขา on ไปหมดแล้วไงครับผมยังไม่ได้ on มันก็เลยแบบเราเลยเก็บมาไว้
ผมเพิ่งมาออนตอนนี้
on ปีนี้ <laughs> ปีเดียวเลย
อ๋อ
ครับผมก็เลยดูเหมือนเยอะอะไรเงี้ย
อืมเป็นไงบ้างพอคนโดนแซวเยอะๆอย่างนี้มันเขินไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับปกติครับเพราะว่ามันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะด้วยเพราะช่วงนั้นเราก็ถ่ายละครเยอะอย่างคนอื่นๆก็อาจจะถ่ายไปแล้วแล้ว on air หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตอนนี้ของเราเหลืออีกกี่เรื่อง
รวมยี่หวาดตังก็3เรื่อง
โอ้โห
อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ 3เรื่อง
ทั้งปีไหมคะจะทยอยออนหรือว่า
น่าจะทั้งปีครับน่าจะต้นกลางท้ายอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อันนี้อาจจะนะครับต้องไปติดตาม
อืมอันนี้คือถ่ายเสร็จหมดแล้วหรือว่า
ถ่ายเสร็จหมดแล้วครับ
อันนี้ก็คือรอรับงานใหม่
ใช่ใช่ครับ
งานใหม่มีเข้ามาบ้างยังพี่
ที่ไทยอยู่ก็มี
มีครับติดต่อมาแล้วใช่ก็
มีมาแล้ว อืม
คงใกล้ๆเร็วๆนี้แหละครับพี่จะเปิดกล้องถ่ายด้วย
ถือว่าเป็นปีทองไหมคะที่ผ่านมา
ปีทอง ทองทองทุกปีแล้วกันขอให้เป็นทองทุกปีนะครับผม <laughs> สาธุครับ
แล้วเรางงไหมงานก็รุ่งรักก็รุ่ง
เรียก
เอ้ยจะมาทำได้อีก
เอาก็ดีก็ดี
อ่าเดี๋ยวเขาเสียงผมเขิน
เออ
เอา
เออเห็นว่าวิ่งไป
อ่ะเพิ่งไปวิ่งกันมาใช่ไหมคะหรือยังไง
วิ่งนะวิ่งงาน
ไตรกีฬา
ไปกีฬา
ล่าสุดอ๋อไตรกีฬาครับผมเป็นงานสุดท้ายของปีที่แล้ว ที่ไปวิ่งมา ก็ ทำได้ดีครับทำได้ตามเป้านะครับผมก็คือจริงๆอ่ะผมจะมีงานประมาณช่วงธันวา21ธันวาอีกงานหนึ่งแต่ปรากฏเขาวิ่งคนเดียวเพราะผมวิ่งไม่ได้
อืม เพราะว่า
บ้านหมุน
เอ้า
อันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงบ้านหมุนจริงคือเหมือนช่วงวีคสุดท้ายช่วงของการซ้อมนะครับผมขับรถไปเที่ยวกับต่างจังหวัดที่บ้านแล้วขับรถนานขับรถแบบ5ชั่วโมง6ชั่วโมงเนี่ยแล้ว
เออ
เราต้องไปเที่ยวต่อด้วยมันก็เลยพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็เลยส่งผลไปเรื่อยในช่วงที่ซ้อมหนักด้วยวีคสุดพอถึงวันแข่งปุ๊บตื่นมาแล้วคือสุดท้ายก่อนวิ่งอ่ะผมนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วด้วยความตื่นเต้นอะไรเงี้ยมันก็เลยสะสมรวมกันตื่นขึ้นมาปุ๊บบ้านหมุนก็เลยวิ่งไม่ได้
แต่ไปแล้วใช่ไหมครับไปถึงแล้ว
อืม
ไปนะครับ
ไปไหน
ไป
ไปไหน
ไปตรงนั้นแล้วใช่ไหม
ไปวิ่ง
อยาก
หรือว่า
ไปถึงตรงนั้นแล้วครับวิ่งที่บางแสนแต่แบบวิ่งไม่ได้
อ๋อ ก็เลยเขาวิ่งคนเดียว
วิ่งคนเดียวครับ
ให้กำลังใจกันไป
อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างตอนไตรกีฬามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ตั้งเป้าเขาก็ตั้งเป้าอยากวิ่งกัน มัน
คือหลักๆกีฬาเราไม่ได้ตั้งเป้าเรื่องเวลาอะไรแค่แบบอาจจะให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราไปเน้นสนุกจอยบรรยากาศมากกว่าเพราะว่างานที่นั่นเขาจัดดีมากๆใช่แล้วก็ถือว่าได้ไปเที่ยวด้วย
อืมจริงๆ อยากรู้บรรยากาศการวิ่งมันต้องวิ่งด้วยกันหรือว่าต่างคนต่างวิ่ง
ต่างคนต่างวิ่งครับเพราะว่าคนละความเร็วอยู่แล้วแต่ละคนอะไรเงี้ยถ้าไตรกีฬาก็คือมันจะมีจุดที่แบบจุดเปลี่ยน ชนิดกีฬาอยู่ในจุดเดียวกันอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะได้เจอกันบ้างแต่มันโอกาสน้อยมากๆมันก็เริ่มมีว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ซ้อมเราก็ซ้อมด้วยกัน
ซ้อมด้วยกันครับแต่ก็ต่างคนต่างซ้อมเหมือนกันเพราะว่า <laughs> แต่คือเจอกันแต่แค่ต่างคนต่างซ้อมเพราะว่าคนละโปรแกรมกันอะไรเงี้ยอย่างผมก็ต้องใช้ความเร็วเท่านี้เขาก็ต้องความเร็วเท่านี้อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน
อย่างตอนนี้เห็นคอนเทนต์ feedback ดีมากคอนเทนต์วิ่ง
อ๋อใช่ครับก็ทำต่อไปครับ <laughs> ก็คือเหมือนเราเป็นแบบตอนแรกเราลงเล่นๆอะไรเงี้ยพอเห็น feedback ออกมาแบบดีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนน่าจะชอบเราออกกำลังกายเนาะเพราะว่าผมก็เคยลองนะคอนเทนต์กินอะไรเงี้ย ก็ feedback ประมาณนึง
อ่
อืมอืม
แต่ถ้าเรื่องออกกำลังกายเรื่องของท่าวิ่งอะไรเงี้ย
า
feedback ดีดีเกินคาดอะไรเงี้ยผมเลยอ่ะพยายามทำออกมาเพื่อให้แบบบางคนอาจจะ save เก็บไว้แบบทำตามก็ได้อะไรเงี้ยใช่
ใครเป็นครีเอทีฟอะคะ
ครีเอทีฟครับก็ช่วยๆกันคิดบางท่าอะไรเงี้ยครับผม
เออโดยเฉพาะคอนเทนต์คู่ไหมคะ
จริงๆจริงๆ มันอยากเปลี่ยนมาคอนเทนต์คู่ที่แบบว่าไปเดทกันหนึ่งวันไป ไปสถานที่สดมันมีมั้ยเคยคิดไหม
มันก็มีครับมันก็มีแต่ส่วนมากมันจะเจอออกกำลังกายซะส่วนใหญ่แต่
การ
อ๋อ
ถ้าไลฟ์สไตล์มันก็มีบ้างครับแต่ก็จะพยายามที่จะทำออกมานะ
อ่า
ก็รอดู feedback ว่าจะเป็นยังไงจะชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อาจจะทำแบบนั้นด้วย
อ๋อแสดงว่าเราก็หวานๆกันได้ไม่จำเป็นต้องวิ่งอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเลย
เออแต่ก็ยังหวานเสมอใช่ไหมคะ
คนที่บอกว่าวิ่งห่างกันนะแต่ใจอยู่ใกล้กันเนี่ย
อ่า ประมาณนั้นก็ได้ครับ ครับผม
แต่คุณก็จะแซวอยู่ตลอดเนาะสำหรับคู่เราแบบว่าก็จะมี moment หวานได้ทุกช่วงอะไรแบบนี้
ก็มีเรื่อยๆแหละครับผมก็แบบมีทั้งแบบตึงเครียดกับการที่ซ้อมบ้างตึงเครียดกับเรื่องต่างๆแล้วก็แบบมันก็มีหลากหลายอารมณ์หลากหลายรสชาติเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็จะแบบมองหน้ากันก็ขำตลกเป็นบ้ามันก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
แล้วเขาเป็นคน energy ล้นๆด้วย
บทจะให้ละครเนี่ยครับยี่หวาดอาตังที่ on air เพราะวันที่15ก็คือ on air ไปแล้ว2ตอนอะไรเงี้ยก็ขอให้แบบ เป็นที่รู้จัก กระแสดีอะไรเงี้ยครับ
อืมเหมือนปีนี้น่าจะเป็นปีที่แบบดวงปัง ไหมแบบว่ามีละครมีงานตั้งแต่ต้นปีเลยแบบเนี้ยค่ะ เราเชื่อไว้แบบนั้น
ดีครับ เชื่อครับเพราะว่า ละครปีที่แล้วก็มาต้นปีเหมือนกันคุณพี่เจ้าขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาต้นปีเหมือนกันเชื่อว่า พอมันเป็นอะไรที่เริ่มต้นปีใหม่อะไรก็คงเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามา
อย่างเมื่อกี้เราถูกทักเรื่องให้ระวังคำพูด
ใช่ครับ
เราคิดว่ามันมีส่วนเกี่ยวไหมแบบที่เราจะต้องเจออะไรหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวเพราะบางทีด้วยส่วนตัวคนบางทีแบบพูดอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีเราคิดในมุมของเราฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะกระทบความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดถึงความรู้สึกเราแล้วก็ความรู้สึกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับผมหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่รู้จักอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอเคครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ของพี่